I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall.
สำหรับใครที่กำลังมองหา ID เกม RoV คุ้มๆ skin rare สวยๆ ผมแนะนำเพจนี้เลย แอดมินต้น TP7 และเพจนี้ยังมีผู้ติดตามมากถึง 200,000 คน สนใจติดต่อทางเพจได้เลยครับ Khanthep เว็บบริการเติมเกมออนไลน์ที่มีเกมให้คุณเลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมโทรศัพท์มือถือหรือว่าเกม PC อีกทั้งยังมีเกม RoV ที่มีโปรโมชั่นถูกสุดๆที่สุดในประเทศไทย สามารถใช้บริการได้แล้ววันนี้ที่ www.khanthep.in.th สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับฮีโร่ Zata กันนะครับแต่ฮีโร่ Zata เนี่ยถูกขอกันเข้ามาเรื่อยๆเลยนะครับผมแต่ว่าช่วงนี้ตัวของ Zata เนี่ยมันเล่นยากครับผม Zata เนี่ยถูก nerf มาหลาย patch มากเลยนะครับจนแบบตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันเล่นยากมากๆนะเพราะว่าตัวของ Zata เนี่ยมันไปถึง scale late game ไม่ได้ มันเล่นได้แค่ต้นเกมถึงกลางเกม เพราะว่า late game เนี่ยฝั่งนู้นเนี่ยจะเริ่มมีทอยเนี่ยทำให้เราเนี่ยบินตายยากมากนะครับ แล้วก็จะเริ่มมีตายเกิดมีตัวแข็งหรือว่ามีเคียว <laughs> item การตายมันก็จะเยอะครับ Zata เนี่ยถ้าเกิดบินแล้วฆ่าใครไม่ได้ก็คือใน fight นั้นคือเหงาแล้วนะครับผม damage หลักๆเลยมันมาจาก ulti ล้วนๆนะครับผม skill 1กับ skill 2เนี่ยมันเป็น damage เสริมอะถามว่ามันแรงไหมคือมันก็แรงนะครับ แต่มันแบบ ไม่ได้แรงแบบขนาดนั้นนะครับผม นาคอยเข้าสวยอยู่นะ แต่ว่า มันมี stack อะดิมีหน้าผมว่าตรงนี้เราเคลียร์แค่ creep ก็พอนะ แล้วก็ไปดูด creep ในป่าต่อครับผม เอาเลเวล4นะ Zata เนี่ยมี ulti ต้องได้ assist หรือว่าได้ kill อ่ะมี assist คือมี ulti เนี่ยคือต้องมี1สกอร์นะครับ มันเป็นตัวบังคับเล่นน่ะ Zata มี ulti ก็คือต้องเล่นมันไม่สามารถแบบฟาร์มได้อะไรเงี้ยเพราะว่าฟาร์มไป late game ไปก็ไม่เก่งไง มี ulti ก็ต้องเล่นมี ulti ก็ต้องเล่นครับนั่นแหละความยากของตัว Zata นะ ไหนจะเป็นการบินที่มันยากอีกนะครับผมโดน nerf จน cooldown ออกมาดิ ดึงไปแล้วเนี่ย ดึงไปแล้วผมก็สวนเลยไง ปิกออกมาก่อนครับโอ้โหชาลอตมาแบบนี้ไม่รอดครับ แต่ damage ของตัว Zata เนี่ยมันยังคงหวังผลได้อยู่นะต้นเกม damage แรงมากนะครับ แต่ก็ได้แค่ต้นเกมจริงๆนะตัวนี้ แก๊กดึงมาครับไม่โดนตอนนี้เรามีบินอย่างที่ผมบอก มีบินก็คือต้อง1บิน มีบิน1คิวสิ เรียบร้อยครับอย่างนี้น่าจะไม่รอด เพราะว่าเขา ใช้ ulti ไปเรียบร้อยแล้วครับสำหรับตัวของมีน่าถ้าเกิดไม่มี skill ขัดเราเนี่ยก็โดนเราบินแบบฉ่ำๆแน่นอน เคลียร์ creep ครับ โอเค เรามีบินนะต้องหาเล่นเหมือนเดิมครับผม ไปเพื่อนลุยแก๊กเดินนำหน่อยผมว่าเราเดินซอยนี้ดีกว่าเพราะว่ามีหน้าเนี่ยไม่รู้ว่าอยู่ซอยไหนนะ ว่าแล้วว่าอยู่พุ่มนี้ เฮ้ยผมโดนคอ แล้วลื่นไง โฟกัสรอเลี้ยวก่อนแต่ผมไม่มีบินอะแต่บินจะมาในอีก7 วิ 7 วิจะมีบิน ทนหน่อยแต่เพื่อนผมก็ทนได้เท่านี้ แล้วผมบิน แล้วผมลูด1 คิวครับผมสวย2 คิว ถือว่าสวยนะ ลองมีหน้าครับผม ต่อเลือดไปต่อเลือดไปครับ คือซาต้ามันก็มีข้อเสียอยู่หนึ่งอย่างครับถ้าเกิดเรากดสไลด์บิน ulti ไปแล้วเนี่ย และเราโดน stun หรือว่าเราโดนซีซีอ่ะที่มันเป็นหยุดเราอ่ะพอเราหลุดจากซีซีตรงนั้นอ่ะตัวเราอ่ะมันจะไม่หยุดด้วยไงมันจะสไลด์นะครับเหมือนไอ้ช็อตข้างล่างอ่ะที่ผมแบบลื่นอ่ะเพราะว่าผมโดนมีหน้าเกี่ยวแล้วผมสไลด์ไปแล้วไง โห เอามาเลยดีกว่าเฮ้ย ได้อยู่ครับผมสวย แทงก็ตายนะทุกคนเพราะว่ามันบินแรงมากนะส่วนของซาต้า เคลียร์ creep เอ๊ะเรายังเคลียร์ป้อมนี้ได้อยู่ครับไม่สิเรายังกันป้อมนี้ได้อยู่แต่ว่า มันก็น่าจะไม่รอดแล้วนะป้อม เหลือเลือดน้อยมากเดี๋ยวผมกลับไปรับกลางก่อนแล้วกัน ulti ไม่มี ถือว่าเราทำเกมสวยนะทุกคน5 นาทีเรามีสกอร์ไปถึง8นะครับ
Wasn't so bad. Apart from the
ถ้าแก๊กดึงได้ก็น่าจะฆ่าได้นะ ผมรอซ้อน เฮ้ย ผมไม่แน่ใจว่าเขามีล้างไหมเนี่ย ถ้าเราบินได้นะ โอ้โห แต่ว่า บินไม่ตาย อุ้ยนาคอสเก็บอย่างสวย คือตอนนี้มันเริ่มจะเข้าสู่ late ละ จะ8 นาทีแล้วทุกคนคือ8 นาทีผมว่าก็เข้าสู่ late แล้วนะ ฝั่งนู้นเนี่ยอาจจะเริ่มแบบตายยากมากขึ้นแล้วจะเริ่มมีการเวทมีอะไรกันมาแล้วครับ ป้อมล่างต้องมีคนกันนะทุกคนเอ้ย ดึงสวยนะ โอ้ผมโดนคอ ต้องบินครับต้องบินแล้วออกเลยแต่ damage ไม่ได้นะ โดนซูม ไม่ได้กลับบ้านนะดิ ผมว่าตอนนี้เกมตึงจัดเลยนะ เรา ต้องเอา dark ปะเอา dark เพื่อคุมเกมปะแอคดึงละ ที dark ก็อยู่2 คนนะ ผมยืนโซน แก๊กทิ้งโซนเลยดิ รอครับรอเข้ามา รอบินรอบินรอบินปึ๊บปึ๊บ โอเคสวย คือเราสามารถปล่อยอนาล็อกแล้วก็ยืนอยู่เฉยๆได้นะหรือว่าจะเป็นการกด ตีธรรมดาก็ได้เพื่อให้ตัวมันเดินนะครับถ้าเกิดมันมี unit หรือ creep หรือว่าเป็นฮีโร่อยู่ใกล้ๆเนี่ยมันจะเดินนะครับผมมันจะเดินไปตรงนั้น เผื่อสงสัยว่าทำไมช็อตนั้นผมบินแล้วผมหยุดแล้วทำไมมันยังบินได้ต่อ ulti มันยังคงอยู่ครับเพราะว่าเราไม่ได้บินพลาดนะ
Apart from the black and the
เฮ้ยเหลือผมกันบ้านคนเดียวเนี่ย แย่ละทุกคน แอคเกิดนะโอเคได้อยู่ กันป้อมล่างนะครับ กดตึงจัดเกมนี้ นี่แหละพอมันเริ่มเข้า late game แล้วนะครับ คือตัวผมจะเริ่มทำอะไรได้ยากแล้ว บินใครก็จะไม่ค่อยตายนะครับ คือซาต้ามันมี timing ของมันแบบแค่8 นาทีแค่นั้นนะคือ8 นาทีต้องเอาให้ได้เยอะที่สุดอะ แล้วก็แบบเพื่อนแบกต่อนะครับอันนี้คือเหมือนกันตอนนี้คือเพื่อนจะต้องแบกผมต่อละ เพราะว่าเรามีลิงมีทอนอะตัวเป็น2ตัวที่เก่ง late game นะ ก็ต้องหวังเขาครับ เราได้เป็นเอลสูมานะสวยอยู่นะถือว่าได้เบรกเกมเขา เนี่ยแต่ตอนเนี้ยชาลอตเนี่ยผมไม่สามารถบินตายได้หรอกผมว่า เลือดน่าจะเป็นหมื่นละ
Drawn from real life.
มีหน้าที่ผมก็บินไม่ตายแล้วเพราะว่าเขามีทอยละ ก็ต้องไปบินพวกคีล่าหรือว่าลอเลี้ยวอะไรเงี้ยเอานะครับ หรือจะเป็น carry เขา ถ้าดึงมาได้ตรงนี้คือผมบินคีล่าได้อยู่ ผมต้องมาเคลียร์ล่างให้เพื่อนนะไอ้ผมเป็น mage นะ จริงๆอ่ะผมต้องไปรอเล่น fight ไอ้กับแก๊กนะเดี๋ยวแก๊กเขาดึงได้อ่ะ แล้วลิงอ่ะต้องไปคอยรับเลนล่างนะครับซึ่งมันเป็นเลนของ offlane อ่ะ ไม่สิ หน้าที่ของ offlane อ่ะมันต้องคอยรับเลนที่มันตกอ่ะ
Intriguing world.
โอ้เพื่อนเพื่อนจ๋าอย่างเงี้ย แล้วข้างล่างโดนด้วยหรือเปล่าลิงโอ้ยโอ้โห แบบนี้ ผมหนีก่อน <laughs> ผมหนีก่อน เราสามารถ skill 1หรือว่า skill 2เพื่อจะทลาย ulti หนีได้ด้วยนะ อย่างที่ผมทำเมื่อกี้นี้ ได้เจ็บนะได้เจ็บอยู่นะ แต่ต้องเติมเลือดครับ เพื่อนจะเกิดในอีก7 วิทุกคน โอ้แล้วจะเสียหนึ่งทางหรือเปล่า ยิงได้อยู่นะเพราะว่าเขา ถอดใจนะครับผม น่าจะถอยเพื่อจะไปคุม dark กันนะผมว่า เราต้องไปนะครับตรงนี้ โอ้โห แล้วทำไมทอนไปอยู่นู่นอ่ะทอนได้มาเล่นกับทีม
I watch a stream. Sometimes.
โอ้ไม่น่าจะได้นะอย่างนี้คือเข้าไม่ได้ครับ คือนาคอสก็เข้าไปแย่งไม่ได้โอ้ยไอ้หมอที่เอาสุด แต่มันฆ่าเพื่อนเราไปได้ด้วยนะโอ้แย่ละอุณาคอสตายด้วยโดนจับ เย็นเพื่อนค่อยๆค่อยๆได้ปะ รอตีได้ปะ10 วิ เคได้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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเพื่อน ได้อยู่ได้อยู่ มันตีพร้อมมันตีพร้อม ไปแล้วลิง ตัวไหนดีวะเนี่ยโอ้โดนดึง บินต้องบินให้ขึ้นน่ะ โดนอันตีมีหน้าอย่างนานครับ เสีย3ทางแล้วกำลังจะแพ้แล้วตอนนี้ผมเกิดมาแล้วผมเกิดมาแล้ว เอามันเอามาให้ตาย สวย โอ้ยคลิปเข้า3ทางทุกคน <laughs> ยากแล้วผมบอกเลยเสีย3ทางแบบนี้ยากแล้ว แล้ว late game แล้วด้วย ตัวผมนี่มัน ต้องได้บินแบบเต็มๆจริงๆอ่ะแบบ full combo อ่ะ สไลด์ตัวนั้น5ตัวตายอยู่ครับ แต่แท้งไม่น่าจะตาย ถ้าเราตายนะเมื่อกี้นี้ตายอยู่ แต่แบบก็ต้องมีคนหยุดให้ผม
Made it
บินใส่เขาแบบเมื่อกี้นี้นะเมื่อกี้นี้คือมีแก๊กหยุดให้
intriguing world.
อยู่ในป่าบูเราเนี่ยคือน่าจะเยอะละ ทอนตอนนี้ต้องมาคอยเล่นกับแก๊กนะเผื่อแก๊กดึงได้ โอ้เขาคุม object ยับเลยนะได้มังกรไปด้วยอ่ะ
Inspiration.
ไม่ดึง โอ้แย่แล้ว ผมถอยยาวก่อนครับ แล้วดูสวย ลิงนาคอเล่นอยู่ โอ้แล้วบินไม่เจอใครเลยครับ ต้อง warp ผมต้อง warp แต่ว่าเราได้มา3ทุกคน แล้วไปแล้วครับเลนกลางไปแล้วนะ ผมต้องรีบไปอ่ะผมต้องรีบไปทุกคน เฮ้ย
In the blackness.
เฮ้ยสวยสวยทอนไม่ตาย ทอนตาย แก๊กโอ้ย ผมต้องรับเลนล่างไปเนี่ยเผื่อไอชาลอตมันมาหล่อยปะ ผมว่าผมเคลียร์ล่างไว้ก่อนดีกว่า
Mr.
เผื่อชาลอตมาหล่อย
B.
ผมไม่รู้ว่าตรงนั้นจบได้หรือเปล่าด้วย โอเคเราเคลียร์ล่างแล้ว ชาลอตมันเลือดน้อยอ่ะแล้วมันไม่ยอมกลับบ้านด้วยไง ผมบินเคลียร์เลยตรงนู้นจบละ <laughs> GG ครับผมโอ้ fight เดียวรู้เรื่องนะ ช็อตนั้นคือแก๊กดูดสวยด้วยไง เหมือนฝั่งนู้นน่ะคือตอนแรกคือเหมือนทรงจะไม่ค่อยดีนะแก๊กดึงมาเสร็จมีหน้ามาคอเพื่อนต่อครับ แต่ว่าเหมือนมีหน้าจะกดล้างไปในจังหวะแรกแล้วตอนที่แก๊กดึงนะครับแล้วแก๊กก็ได้ดูดไงแล้วดูด แล้วน่าจะดูด3ตัวเลยปะ มีหน้าไม่มีล้างแล้วด้วยครับก็เลยแบบ ชนะ fight แบบงงๆเลยครับผม ก็ GG นะครับเกมนี้นาคอส MVP ไปครับ เราต้นเกมเราทำได้ late game ตัวเรามันเล่นยากอยู่แล้วครับซาต้าจะเอา MVP เนี่ยมันก็คือยากแหละแต่ต้นเกมอ่ะคือทำให้ดีก็พอนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับซาต้าใน patch นี้มุมมองผมเนี่ยซาต้าเป็นตัวที่เล่นยากใน patch นี้มันมีเงื่อนไขในการเล่นครับ เงื่อนไขของมันก็คือต้นเกมต้องฆ่าให้ได้รัวๆแล้วทำเกมนำให้ได้แล้วหวังพึ่ง late game เพื่อจะให้เพื่อนแบก แต่ถ้าเพื่อนแบก late game ไม่ได้ก็ชนะยากเหมือนกันนะครับผม ซาต้าใน patch นี้เหนื่อยจริงนะครับโอเคผมก็ทำให้แล้วเนาะสำหรับตัวของซาต้าใครที่ขอเข้ามาผมว่าก็น่าจะพอใจกับ คลิปนี้นะครับผมยังไงเนี่ยก็ฝากกดไลค์ให้กันด้วยนะครับผมใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ